บ่ปาดก่อน
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ้ามากินส้มหมักม่วงพี่น้อง ส้มหมักม่วงแก้วบ่ได้เพศเวียกมื้อนี้
วันนี้บ่ได้ไปเวียก
<laughs> พากันมากินส้มหมักม่วงแก้วมากแดงๆนี่มากอัน บักเล่นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นบัก
มักเล่นราชินี
เออบักเล่นราชนีบ่แม่นบักลอดเด้อพี่น้องเด้อเอากินกิน กินน้ำสักก่อน <laughs> อืม
กินน้ำแก้คาวคือเขาว่า
อืม ว่าปั่นกินลาบกินก้อยแท้ <laughs> ฮ้อนพี่น้องพี่มานั่งอยู่รูปพี่รูปหลังเฮือนพี่พี่น้องจ๋ามื้อนี้นะอืม
กันนั่นละ เฮากินส้มเนาะ
เออเงยขึ้นจังหน่อยนะเออ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินส้มบักม่วงกับพัชชาพี่น้องยามบ่าย มื้อนี้ว่าสิลงคลิปก็ยังบ่ได้ลงเลย แจ่วปลาแดกใส่ข้าวคั่วใส่บักพริกป่นบ้านเฮานะพี่น้องบักพริกป่นข้าวคั่วอืมยันเพิ่นใส่น้ำตาลหน่อยอยู่นี่
จนเอเล่ปานนั้นยังว่าน้อย
จักเหลียวค่อยใส่จนว่าแข็งเด้อค่อย อืมครับ นัวสุด อืม อืมแซ่บ <laughs> มามาพี่น้องมากินน้ำพัชชาเด้อจ้ากินแล้วเราก็จะไปถ่ายคลิปต้นหมักม่วงก็อยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องมานั่งกินอยู่ห้องหมักม่วงหมักม่วงกับหมักม่วงขี้ลักพี่น้องจ้า
ต้นบัก บักม่วงขี้ลัก
<laughs> ทำไมเหรอวะ เรื่องของเจ้าของอ่ะ มันอยู่ใกล้แดนเจ้าของ ผ่านง่ายขนาด ฮ้อนเอาพี่น้อง เอาแห้งบ่เป็นอันอยู่อ่ะ อืม
อืม
เมื่อนี้บักพริกก็บ่ได้ไปเก็บ
น้อยๆมันฝาด
ก็บ่ได้เอาเปลือกมันออก
อืม
อืม อืม อืม แซ่บ <coughs> แซ่บแล้วก็ส้ม มันกรอบเนาะ
แดดร้อนคือจังอั่น <coughs> มักพริกสิเน่าอะเนาะ
มันจะเป็นโรคนะ
อืม
เนาะ คำแม่มันฮ้อนแล้วนี้มันจะเป็นอีบุ๊บนะ ฝนบ่ตกกันเนาะ
แม่นอยู่ อืม
ว่าพื้นบักพริกพี่น้อง คาแดดนะนี่กับบักพริกก็เป็นโรคอ่ะ เป็นโรคคนไปเก็บก็เลือกเอาล่ะบัดนี้ก็เก็บยากพี่น้องจ๋า ว่าพื้นบักพริกก็ได้
เมื่อวานไปเก็บให้เพิ่นยังอันเห็นหน่วยเน่ายังพากันอันเลือกออกให้เพิ่น
อืม
ย้านบ่ได้ไปเก็บอีก แบบว่า
หมู่ไปเก็บพริกเหมือนกัน
ไปเก็บรับจ้างเพิ่นก็อัน กับบ้านของเจ้าของเนาะ
บักเล่น
เพราะว่าอิหยัง ย้านมันเน่าเป็นโรคแล้วย้านบ่ได้เก็บ
มันแรงด้วยมัน กินแล้วผิวสวยพี่น้องจ๋าบักเล่น พัชชาซื้อข้าวเจ้ามา โลละสี่สิบสามโลละสามโลร้อย ซื้อมาสามโลเต็มตู้เย็นแบ่งกันกิน กินบ่เบิดอันสิเน่า เจนยังกินผู้เดียว กินอยากงาม <laughs> หลายๆคนก็ยังถามเขามาพัชชาบ่มีลูกมีเต้าบ่พัชชาเป็นกระเทยนะพี่น้องเด้อพัชชาบ่เป็นผู้หญิงเด้อ <laughs> ไอ้หลีเด้อพี่น้องพัชชาบ่ฮู้ว่าเพิ่นถามเขามานี่เจตนาเพิ่นคือฮู้อยู่แล้วหรือว่าบ่ฮู้หั้นนะ พัชชายังไม่มีลูกเหรอคะไม่เอาลูกเหรอคะอีหยังแบบนี้นะ ข้อยเป็นกระเทยพี่น้องข้อยบ่มีหมดลูก <laughs> ข้อยว่าแจ้งซะเด้อพี่น้องเด้ออืม พัชชาเห็นถามมาหลายๆนะ ว่า
ยังมีพอตายหาบ่มีละ
อืม พัชชาไม่มีลูกเหรอคะไม่มีอันน้องเหรอคะอยู่กันสองคนอีหยัง ข้อยก็จักสิว่าแนวใดเนาะข้อยก็ว่าเพิ่นหาเบิ่งข้อยออกว่าบ่แม่นผู้หญิงเนาะพัชชาบ่แม่นผู้หญิงเด้อพี่น้องเด้อให้ ฮู้ทั่วกันเบิดสุผู้สุคนซะไผที่ยังบ่ฮู้ก็ได้ <laughs> แต่พัชชาว่าเบิ่งฟังเสียงก็ฮู้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม อืม
อันนั้นก็กินกับแจ่วบ่
อืมกินกับแจ่วก็แซ่บได้
อืม
อยู่กรุงเทพเขาอันเขาให้จิ้มกับพริกเกลือนะ สีชมพูของก็แซ่บแต่ อืม
แดดร้อนบ่อยากไปไสแล้ว
นอนก็หาหม้องนอนบ่ได้
อืมนี่เด้กินนี่
เอา คือย่านเดี๋ยวมานอนก็ได้
บ่ย้านงูเนาะ
ย่านย่านไปเบิดแล้วไปเบิดขนาดตัวแล่นแล่นมาตัวบักใหญ่บ่เห็นบ่มื้อนั้นมันนอนอยู่ห้องบักห่วง
อืม
แต่มันตื่นขึ้นมามันอยู่ข้างๆสิบ่สะเดิดตายไปบ่ แล่นพี่น้องแล่นหลายๆได้อยู่หลังบ้านพัชชานี่นะ แล่นเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นตัวเงินตัวทองเด้ เพิ่นอยู่ในกกโพใหญ่นี่พี่น้องจ๋าทางข้างนี่เป็นกกโพใหญ่ค่อยสิอวยให้เบิ่งว่า ค่อยสิอวยให้เบิ่ง ค่อยสิอวยกล้องให้เบิ่ง ว่าแล่นเพิ่นอยู่แนวใด <laughs> เอ้าเห็นบ่พี่น้อง พี่น้องเห็นกกโพบ่บ่จ้ะข้างเทิงเป็นกกโพใหญ่พี่น้องจ๋า อืม อืม
เอา
ส้ม ส้มส้ม ปอกเปลือกอะไรผสมเนาะบ่ปอกเปลือกคือพอกินอยู่
อันเดี๋ยวอันนี้น้อยๆยังฝาด
มันไปลุกต่างหากนี่บอกน้อง งาอื่นบ่ได้มีมากเลย ผู้ใดสนใจแม็กปากกว้างพี่น้องจ๋า โทรมาหรือคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ แม็กปากกว้างใส่ได้สองแถวพัชชาจะส่งวันบ่วันเสาร์ก็เป็นวันจันทร์เลยพี่น้องจ๋า ล็อตนี้มาก็เป็นสีดำจ้าอืม มาล็อตนี้เป็นสีดำไส้ดีดีเลยพี่น้องจ๋า แม็กปากกว้างใครสนใจกระทักมาหรือโทรมาหรือใครสนใจโฟม สามชั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็โทรมาหรือว่า ส่งข้อความมาก็ได้พี่น้องจ๋าทางแชท เนาะ หลายๆคนส่งแชทมาแล้วมันบ่เด้งขึ้นพี่น้องมันบ่เด้งขึ้นเพราะว่ามันบ่ได้ไม่เป็นเพื่อนกันใน Facebook แล้วเพิ่นปิดกั้นไว้เห็นนะพี่น้องจ๋าเนาะให้คอมเมนต์ใต้คลิปว่าอ่านแชทด้วยพัชชาเออค่อยก็สิได้เข้าไปเบิ่งนะพี่น้องจ๋า ถ้าว่าบ่มีคอมเมนต์ว่าอ่านแชทด้วยค่อยก็บ่ฮู้ว่าไผทักมาเพราะว่าเพิ่นบ่แจ้งเตือนหั่นนะพี่น้องอืม ฉันก็ทักมาแล้วแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปค่อยอ่านแชทด้วยค่ะ คอมเมนต์โลดคลิปใดก็ได้จ้าหรือโทรมาเบอร์ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า สาม สี่ หนึ่ง แปด สี่พี่น้องจ๋าเนาะสั่งโฟมบายศรีสามชั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นหรือสั่งแม็กเนาะพี่น้องเนาะอืม แค่นะ
เข็ดฟันแล้ว
กินทำไดยังบนเนียนผิว
<laughs> มากินตอนเฒ่ามันก็บ่เนียนละ
อืม <laughs> ว่าผัวมากินตอนเช้าเพราะว่า
เขามากินตอน เขาเขาบำรุงแต่น้อยวะ
ส้มพี่น้อง ปอกเปลือกออกแล้วส้ม บ่เปลือกเปลือกพอดีกินค่อยป่ะ
อืม
เนาะ
กินอันนี้แหละเช้าแล้วส้มอันนั้น
ส้มกันหน่อย อืม อ่ะกำขึ้นมา
เก็บพริกปีนี้มันก็เลยอัน ขาดมื้อปกติ
แม่นไปซุมื้อ
จันทร์ถึงศุกร์
อ๋อ
บ่ว่างนะปีนี้ว่างแล้ว
อืม
คนบ่ค่อยปลูกพริก
ปกติไปซุมื้อพี่น้องเก็บพริกฮะ ปีนี้หาคนบ่ค่อยปลูก ให้ไปจากสวนน่ะหนึ่ง สอง
สามส่วน
สาม สามสวนเนาะ อืม อืม ช่วงเก็บพริกพัชชาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้องบางมื้อถ้าได้ไปเก็บพริกมาแล้วหาเมื่อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องจ๋าอืมเมื่อยแล้วก็บ่มีกระจิกกระใจอยากถ่ายนะบางเทื่อเราก็คิดบ่ออกสิถ่ายคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมเนาะจ้าอยากให้เฮ็ดหยังให้เบิ่งก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ใต้คลิปเราเด้อจ้ากินบักเล่นแซ่บๆอืมบักเล่นพระราชนีเขาก็ปลูกอยู่หิมโขงอ่ะจ้ะอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาปลูกเต็มนึง <coughs> ในสวนเขาขายอะไรโลสามสิบบาท
ฮอดอยู่
จัก
อันมังเลนมันถึก
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อหลายนาทีและย่านพี่น้องรำคาญเนาะจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าว่าอย่างบ่ถือบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า